สองสาม
สามสวัสดีครับวันนี้ปูวันนี้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ของน้องภูมินะคะ ก็จะมารีวิวของเล่นที่ซื้อกันมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เอามารีวิวเลยนะคะ และของที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถ city bus แบบนี้ จะเห็นว่าที่นั่งแบบเยอะมากๆเลย เหมือนจะเป็นรถบัสที่เขาไว้แบบนำเที่ยวนะคะ เพราะว่าคันมันยาวมาก ที่คันมันยาวๆแบบนี้เพื่อจะให้รับแบบนักท่องเที่ยวได้เยอะๆนะ ไหนแม่ขอดูหน่อยครับ
ครับ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบคันสีฟ้าสวยงามแบบนี้เลยนะ และอีกอันหนึ่งที่จะมารีวิวอะไร โอ้
นี่
อันนี้นะคะเป็นมีดดาบนะคะโอ้โหนี่แบบสีเขียวแล้วก็เป็นด้ามจับแบบเท่มากๆเลย
นี่ได้
เดี๋ยวแม่จะแกะให้น้องภูมิด้วยนะครับ มา
เอ๊ะเรียกก่อน
เอาอะไรก่อน เอารถบัสนะ
นะ
ภูมิเปิดเลยครับ แม่แกะแล้ว ว้าวโห สีแบบสวยมากนะ มันมีล้อแบบนั้นด้วยเหรอ มันวิ่งได้เปล่าไหน วิ่งให้แม่ดูหน่อย โอ้ มีเสียงด้วย อ่า มันน่าจะมีลานนะ ไหนแม่ขอดูหน่อยเร็ว มันเป็นแบบไหน โอ้โห นี่รถบัสนะคะ มีที่นั่งเป็นเบาะสีเงินแบบนี้
เดี๋ยวมีที่ไงนะ
เห็นไหมว่า ครับ
เนี่ย
ครับ นี่แล้วก็มีคนขับอยู่ด้านนี้ แล้วก็ โอ้โห แบบเท่มากๆเลย รถบัสอันนี้ก็จะพาไปเที่ยวหลายๆที่เลยไปแล้ว ตอนนี้รถบัสไปแล้ว ทำยังไงทำยังไง ทำอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ไปยังอะรถบัสอะ
เนี่ย
รถบัสข้ามสะพานไปแล้ว ไปยังไงต่อยังไงต่อ ไปทางไหนรถบัสจะไปทางไหน โอ้โห นี่นะ รถบัสโอ้หน้าทิ่มไปแล้ววู้ นี่ ซากของรถแมคโครกับรถดำยังอยู่เลยนะ เอามาเลี้ยวมาทางนี้ครับ รถบัสเลี้ยวมาทางนี้ รถบัสของเราซิ่งมากๆเลยนะคะ นี่มาแล้ว โอ้โห ชนรถแมคโครแล้ว ไปแล้ว มาเดี๋ยวต่อไปเรามาแกะดูมีดดาบกันดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ อืมทำอะไร แกะได้ปะเนี่ย อ่า น้องภูมิแกะให้หน่อยครับ แกะได้เปล่า โอ้โหได้เปล่าได้เปล่า ได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่า โอ้โหดึงออกมาแล้ว ว้าว โอ้โหไหนขอดูหน่อยครับเป็นมีดดาบแบบไหนเนี่ยโอ้โหดูดูดูสีมันเป็นสีน้ำเงินทองนะคะแล้วก็ที่เป็นมีดนะก็เป็นสีเขียวนะคะอันนี้มันเป็นแบบของเล่นนะ ไม่อันตรายแน่นอนนะใช่ไหม โอ้เอาไว้สู้กับไดโนเสาร์ได้ไหมเนี่ย ฮะ มีดาบเอาไว้สู้กับไดโนเสาร์ได้ไหมครับ
มันดูโกงมันตัวใหญ่
อ๋อ ไดโนเสาร์อยู่ในกรงสู้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
มาเดี๋ยวแม่จะเอาไปใส่ฐานให้นะแล้วมาดูซิว่ามีดาบเนี้ยมันจะมีสีแบบสวยเปล่า โอเคตอนนี้แม่ก็เอาฐานใส่ให้น้องภูมิแล้วนะไหนมาดูซิว่ามีดาบอันนี้มันมีแสงไฟสวยเปล่าไหน
แต่ดูดิ
ลองกดสิกดตรงไหน โอ้โห ไหนแม่ขอดูหน่อย ไหนไหนโห นี่นะคะแสงไฟที่อยู่ตรงมีดดาบโอ้ ดูเสียงดิภูมิ โอ้ นี่นะมันมีไฟสะท้อนบนพื้นแบบนี้ด้วย โอ้โห อ่าตอนนี้น้องภูมิชอบมากเลยนะ โอ้โหเอาไปไหนอะ นี่นะคะเห็นไหมเห็นแสงไฟที่มันสะท้อนไปกับผนังเปล่า โหแบบสีสวยมากเลย โอ้โหดูหน้านะดูหน้าคนชอบ <laughs> โหเอาไว้สู้กับพ่อเลยได้เปล่า เดี๋ยวเวลาพ่อมาน้องภูมิเอาให้พ่อดูได้นะ ได้เปล่า แล้วทิ้งรถเมล์ไว้ไหนแล้วรถบัสอะ รถรถบัสนักท่องเที่ยวอยู่ไหน ทิ้งไปแล้วมั้ง อยู่นู้นโอเค โอ้โหตอนนี้แบบสนใจ สนใจมีดดาบอันนี้มากกว่ารถแล้วนะคะอ่ะภูมิเดี๋ยวแม่จะให้น้องภูมิไปเล่นมีดดาบต่อนะมาปิดคลิปให้แม่หน่อย
นะ
อ่ะปิดคลิปให้หน่อยครับ
เจ๊ปูยังไม่ไหวว่ะ
บ๊ายบายครับ ไหนเปิดให้ดูอีกทีดิ เปิดไงนะ <laughs>